สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องคะ วัน พฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้นะคะ ก็คือ การเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ ทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลย ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่าน แต่ทุกท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะทุกคน ตอนนี้เราไปดูวันที่สี่ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะ ทุกคน ใจใจวงผิดนะคะ ทุกคนใจดู ใจเอาของ <laughs> นิเคอิ วี ไอ พี มาลงพี่น้องดีใจเบิร์ดนะคะ รอบเช้าจะให้เด่นหกและห้ามาห้าห้าเก้าเจ็ดสองนะคะ เด่นมาห้านะคะ ทุกคนเข้าคู่ตัวเด่นแล้วก็เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนห้าเก้าเก้าห้านะคะ รอบเช้า รอบบ่ายใจให้ศูนย์และเก้ามาเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ ทุกคน เข้าเด่นศูนย์นะคะ คู่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดใจก็บ่ได้จับให้เนาะพี่น้องเนาะ เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาเก้ารอบบ่ายหลุดหมดนะคะ วันนี้เลขสี่หลุดนะคะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่ห้านะคะ วันที่ห้าถ้า เอฟ ซี ชอบก็ใจก็ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับวันที่ห้าจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่เจ็ดและหกนะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดสี่ค่ะทุกคนหกนะคะทุกท่าน หกศูนย์ หกเก้า หกห้า หกสอง หกสาม หกหนึ่งค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้า ศูนย์นะคะศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะคะทุกคน เก้า นะคะ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ เจ็ด หก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด หก หก นะคะ หก ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ กับ เก้า รอบบ่าย ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก นะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์นะคะประจำวันพฤหัสเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้าสำหรับห้ากับศูนย์นี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านถ้าไม่ชอบตัวเด่นที่ใจให้แต่ละรอบก็ดูเลขเด่นประจำวันได้นะคะ ทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะเลขเด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหกเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์ นะคะวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่รอบละสองคู่นะคะมาดูค่ะเจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะคะหกค่ะหก ห้า หก ศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นหก ศูนย์ ศูนย์ หกนะคะ ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายและห้ากับศูนย์เด่นประจำวันเป็นศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เก้าค่ะเก้า ห้า เก้า ศูนย์ติดคู่ตัวเด่นเก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้านะคะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะมักก็ให้ตามได้ค่ะพี่น้องคะพี่น้องบ่มักพี่น้องก็กดผ่านได้นะคะพี่น้องคะสถิติกะมีเข้ามีหลุดทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขโศกวันหมานสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ